สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมรถเข็นเด็กชนิดพิเศษสไตล์ยุโรปนะคะ มีชื่อว่า Keenzclass Wagon ค่ะ เป็นรถเข็นเด็กชนิดพิเศษนะคะสำหรับบ้านที่มีลูกสองคน หรือบ้านไหนมีลูกคนเดียวก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ เห็นรถเข็นคันใหญ่แบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยสามารถพับขึ้นท้ายรถได้นะ อันนี้ก็คือการใช้งานของเขานะคะ เข็นลื่นมากค่ะเข็นลื่นเข็นนุ่มนะคะ เพราะด้วยล้อเป็นยาง พี ยู นะคะ ตัวล้อเนี่ยค่ะ มีเลขจดสิทธิบัตรเฉพาะของ Keenzclass ด้วยนะคะ โครงสร้างไม่ต้องพูดถึงเลยแข็งแรงมาก เป็นอลูมิเนียมชนิดพิเศษแข็งแรงเป็นพิเศษนะคะ มีเบาะที่นั่งให้สองที่นั่งค่ะ ใครมีลูกคนเดียว สามารถถอดเบาะออกได้ น้องก็สามารถนอนยืดขาได้เลยนะคะ มี snack tray ให้ดีมากๆเลย เพราะน้องสามารถนั่งทานข้าวดูการ์ตูนทำกิจกรรมบนรถเข็นคันนี้ได้เลยค่ะ ที่พิเศษกว่ารถเข็นทั่วๆไปนะคะ คือตรงนี้มีที่พักเท้าให้ค่ะ อาจจะนั่งไปเที่ยวสวนสัตว์ สวนสาธารณะ หรือว่าในห้างสรรพสินค้านะคะ น้องก็นั่งแบบสบายๆเลยนะคะ การพับกางใช้งานเนี่ยง่ายมากเนี่ย เพียงแค่เราสไลด์ตรงด้ามจับนะคะแล้วก็โน้มลงเท่านี้ก็พับให้แล้วนะคะ เวลากางก็เพียงแค่ดึงขึ้นมานะ ตัวรถเข็นก็จะกางให้แล้วนะคะ ของแถมเนี่ยเขาแถมให้เยอะมาก ของแถมให้เจ็ดรายการนะคะ ดีมากๆเลย นั่นก็คือ Sunshade นะคะ เป็นตัวที่สามารถกันแดดได้ เหมือนกับเป็นรถส่วนตัวของเด็กๆด้วยนะคะ คุมได้รอบด้านเลย มีตรงหน้าต่างให้ด้วยนะรวมๆแล้ว Keenzclass ถือว่าเป็นรถเข็นเด็กที่น่าสนใจมากค่ะ ทั้งดีไซน์แล้วก็การใช้งานนะคะ นั่งได้สองที่นั่งเข็นง่ายเข็นลื่นของแถมเยอะนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยทางเพจ Keenz Thailand หรือว่าทักเข้าไปถามสถานที่จัดจำหน่ายแต่ละพื้นที่ได้นะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปรีวิว Keenzclass ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ